สัปดาห์นี้พบกับเจ้าของเพลงฮิตติดกระแสเจ้าดอกจำปา เมลตวิสา และตุ๊กตานริศรา
ดอกจำปา ไปบานพิษบอลแตกช้อนพิษมองเขาเลยมองบ่เห็น
มีคนถกเถียงกันนะว่าดอกจำปาไปบานที่พริกป่น คำนี้คืออะไรฮะ
ผิดบ่อนค่ะ
คนไปร้องพริกป่นกันเยอะเลยนะฮะ
และมาร่วมตามหาผู้เข้าแข่งขันทั้ง 3 วัยกันต่อ ใครจะสามารถคว้า3ผ่านกลับบ้านไป
น้องนิดอุดรน้องพรขอนแก่น
ธรรมชาติธรรมชาติเกิน ธรรมชาติมาก น้องนิดอุดรน้องพรขอนแก่น
ก่อนน้องจะเป็นคนโดนหลอกให้กรอกลงแฟ
ชอบเสียงหนู ชอบวิธีการร้อง พวกเรามองเห็นอะไรบางอย่างในตัวของใบหยก
ขอบคุณค่ะ
ถ้าเธอนั้นตัวเฮาเฮาสิเผาบ้านเธอเด้อตัวเฮาคอยไอจีลมเฟซถือถ้าลมทั่วลงบ่ฝืนเด้อเด้อเธอ
ติดตามกันได้ทุกวันเสาร์6 โมงเย็นกับไมค์ทองคำ3วัยครั้งที่ 5
ตอนนี้
เห็นพื้นไหม
ตอนนี้เห็นลูกนิมิตแล้ว
มองเห็นวัดแล้ว
<laughs>